ครอบครัวบารมีชุ่มโชคดี เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กพิเศษ เนื่องในวันครบรอบวันเกิด สอง ปีของน้องศิลา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าอาจารย์พ่อล้อม บารมีชุ่มโชคดี ปู่ของน้องศิลา อาจารย์แม่น้องบารมีชุ่มโชคดี ย่าของน้องศิลา พร้อมครอบครัว บารมีชุ่มโชคดี เลี้ยงอาหารกลางวัน ณ ศูนย์การเด็กพิเศษประจำจังหวัดสระแก้ว ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว เนื่องในวันครบรอบวันเกิดเด็กชาย กันณภัทร บารมีชุ่มโชคดี หรือน้องศิลา ครบรอบอายุ สอง ปี ซึ่งเป็นหลานของอาจารย์ทั้งสองท่าน ในบรรยากาศมีการมอบเงินบริจาคจำนวนเงิน ห้าพัน บาท เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กทั้งหมด สามสิบห้า คน พร้อมทำกิจกรรมน่ารักน่ารักกับน้องๆอย่างมีความสุข งานนี้อาจารย์พ่อล้อม อาจารย์แม่น้อง บารมีชุ่มโชคดี หอบพลังบวกมาให้กับน้องๆแบบเต็มที่ เด็กๆทั้งอิ่มท้องและอิ่มใจในเวลาเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์น้องทิตินันบารมีชุ่มโชคดีวันนี้นะคะ ก็ได้มีโอกาสมาเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนะคะ ที่บ้านเด็กพิเศษสระแก้วนะคะ ซึ่งมันตรงกับเนื่องในวันเกิดของหลานชาย น้องศิลาเด็กชายกันณภัทรบารมีชุ่มโชคดี ครบรอบสองขวบปีนะคะ วันนี้ก็ได้นำอาหารแห้งอาหารอย่างนี้นะคะ มาให้เด็กทานกลางวัน แล้วก็เหลือไว้ให้ที่นี่ไว้ให้ครูทางฝ่ายครูจัดการให้กับเด็กนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจวันนี้ก็ได้เจอรองผอนะคะ ท่านก็มาพูดแล้วสิ่งที่เราอยากทำก็คือการแบ่งปันนะคะ ก็คือแบ่งปันเนื่องในวันพิเศษด้วย หรือจะไม่พิเศษนะคะ เอาต่อได้ไหม ก็จะมีการบอกอยากจะเชื้อเชิญคนนะครับ ที่สระแก้วของเรานี่แหละค่ะ อีกเยอะนะคะ ที่ยังรอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะกราบเรียนเชิญที่บ้านเด็กสระแก้วก็ได้ หรือว่าสถานที่ต่างๆที่ยังขาดแคลนอยู่เขาเรียกว่าบกพร่องทางสังคมเนาะได้ช่วยเหลือกัน ซึ่งอาจารย์น้องบารมีชุ่มโชคดีนะคะ ก็อยู่อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้วค่ะ ก็วันนี้ดีใจแล้วก็คงจะพูดอะไรไม่ได้เยอะ ดีใจตื้นตัน แล้วก็จะมาอีกนะคะ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด วันเกิดของอาจารย์พ่อ อาจารย์ล้อมบารมีชุ่มโชคดี เจอกันอีกทีที่นี่นะคะ เรียนเชิญนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภวรรณศรีอุบล รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระแก้วนะคะ วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่อาจารย์พ่อล้อมและอาจารย์แม่น้องพร้อมคณะนะคะ ที่วันนี้ได้นำอาหารมาเลี้ยงให้กับลูกๆของเราเอ่อการศึกษาพิเศษ ซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระแก้ว มีเด็กที่รับผิดชอบทั้ง เก้า ประเภทความพิการอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของนักเรียนอำเภอเมืองที่เข้ารับบริการจำนวน สามสิบ คนที่ได้รับเอ่อความอนุเคราะห์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีโอกาสได้ต้อนรับคณะอีกครั้งหนึ่งค่ะ
News24 สถานีประชาชน วงศกร ศรีสวัสดิ์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน